บทที่ 460 วิลล่าตุงกง ฉับ ท่ามกลางความเจ็บปวดทรมานจนทำให้หวังเปียวตัวสั่นสูดลมหายใจเข้าจิตใต้สำนึกต้องการส่งเสียงร้องตะโกนออกมา จากนั้น เมื่อคำพูดหลุดออกมาจากปากเขาก็เห็นว่าข้อมือของเขามีเลือดมีเนื้อปนปนกัน กระดูกขาวๆทะลุออกมาจากผิวหนังเลือดแดงฉานบรรยากาศที่ตึงเครียดทำให้คนตกใจจนสิ้นสติ เรื่องนี้ทำให้ความเจ็บปวดที่จะหลุดออกมาจากปากของหวังเปียวได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนลงคอ เขาเบิกดวงตาโตพร้อมทั้งจ้องมองเฉินเฟิงอย่างเอาเป็นเอาตาย ในตามีแค่ความหวาดกลัว เขาไม่เคยผ่านเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ถึงว่าเขาจะเคยเป็นหัวหน้านักฆ่าในกลุ่มระดับต้นๆก็ไม่ได้เหมือนเฉินเฟิงแบบนี้แค่ทำท่าที่คีบคุกกี้มันง่ายจนบีบกระดูกแตกได้อย่างง่ายดาย แกเป็นใครกันแน่ ท่ามกลางความหวาดกลัวภายใต้จิตสำนึกของคำถามของหวังเปียว ตอนแรกเฉินเฟิงกับหลี่เล่อขึ้นรถมาด้วยอาการเชื่อฟัง เพราะเขาคิดว่าเฉินเฟิงคงสติฟั่นเฟือน ทว่าตอนนี้เขาไม่ได้คิดเช่นนั้นอีกแล้ว เขามั่นใจได้ 100% ก่อนที่จะขึ้นรถเฉินเฟิงสามารถจัดการเขาได้อยู่หมัด ที่เฉินเฟิงไม่ทำอย่างนั้นก็ต้องมีเหตุผลอื่น ฉันเป็นใครเหรอ เฉินเฟิงยิ้มถักถางจากนั้นก็มองมาทางหวังเปียวเล็กน้อย ฉันคือคนที่แกไม่สามารถทำให้ผิดใจได้ น้ำเสียงนิ่งๆของหวังเปียวถ้าเป็นคำพูดก่อนหน้าที่จะพูดกับเฉินเฟิง เขาต้องหัวเราะเยาะเฉินเฟิง ทว่าตอนนี้ เขาก็ไม่กล้าอ้าปากพูดอะไรกับเฉินเฟิงที่พูดแบบนี้มาก่อน เขาไม่สามารถแตะต้องเฉินเฟิงได้ ส่วนวู่เหวินโป๋อย่าพูดเลย ถึงแม้ว่าบิดาของเขาคือหอวู่เหวินเฉิงยิง แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเฉินเฟิงที่บ้าดีเดือดเกินต้านทานคนนี้ หอวู่เหวินเฉิงยิงก็แค่ศพที่เดินได้เท่านั้นเอง เอื้อ หวังเปียวกลืนน้ำลายลงคอเขาเตรียมอ้าปากเหมือนจะขอชีวิต ทันใดนั้นเฉินเฟิงก็ยิ้มให้เล็กน้อย วางใจได้เลยแกไม่ตายหรอกอย่างน้อยก็ยังไม่ตาย ถ้าแกยังทำหูทวนลมกับคำพูดของฉัน งั้นฉันก็ไม่สนใจอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ ไม่หรอกไม่หรอก สีหน้าของหวังเปียวยินดีศีรษะเหมือนกลองที่สั่นไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน เขามั่นใจมากกว่าเฉินเฟิงไม่ได้โกหกเขา เฉินเฟิงโหดร้ายเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องหลอกเขา ถ้าเฉินเฟิงต้องการฆ่าเขาแค่ลงมือคงไม่ต้องมาพูดให้เสียน้ำลายกับเขามากมายถึงเพียงนี้หรอก แกไม่ต้องเครียดขับรถดีขับรถดีเอาฉันไปส่งสถานที่ที่วู่เหวินโป๋บอกให้ไปเมื่อครู่นี้ ฉันจะไม่ฆ่าแก เฉินเฟิงเบนสายตาไปทางคนขับที่อยู่ด้านหน้ารถ ครับ ครับ เมื่อได้รับคำยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว คนขับรถที่เหงื่อไหลไคลย้อยไปทั้งศีรษะ ในที่สุดก็โล่งใจไปได้ เมื่อจัดการเสร็จเรียบร้อยเฉินเฟิงก็หลับตาลงจากนั้นก็กลับมานั่งสบายอกสบายใจบนเก้าอี้ตัวเดิมอีกครั้ง พี่เฟิง หลี่เล่อกลืนน้ำลายลงคออีกครั้ง เขาอยากจะพูดว่าในมือของหวังเปียวยังมีปืนอยู่ปืนกระบอกนี้เฉินเฟิงยังไม่ได้เก็บ ถึงแม้ว่าหวังเปียวมือจะขาดไปหนึ่งข้าง แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะใช้อีกมือหนึ่งยิงปืนได้นี่ วางใจได้เลยเขาไม่ยิงหรอก ราวกับรู้ว่าในใจของหลี่เล่อกำลังคิดอะไรอยู่ เฉินเฟิงยิ้มให้แล้วเอ่ยปากพูด สามารถมองออกได้ว่าหวังเปียวเป็นคนฉลาด แน่นอนว่าถ้าเขาไม่ฉลาดเฉินเฟิงก็มีวิธีการอีกเป็นหมื่น ก่อนที่เขาจะใช้ปืนด้วยซ้ำเพื่อการชดใช้การที่ตนเองทำตัวไม่ฉลาดนะสิ หลี่เล่อพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นก็เบนสายตาไปทางหวังเปียว ถึงแม้ว่าน้ำเสียงของเฉินเฟิงจะเป็นมั่นเป็นเหมาะก็ตาม แต่เขาก็ยังต้องระแวดระวังหวังเปียวอยู่ดี ไม่กลัวคำว่าถ้าที่คาดการได้แค่กลัวคำว่าถ้าที่อยู่นอกเหนือการคาดการเท่านั้น ปืนอยู่ในมือหวังเปียว แต่คำพูดที่เฉินเฟิงพูดออกมาหวังเปียวไม่กล้าใช้ปืนยิง ไม่ใช่ไม่ยอมยิงไม่กล้าต่างหาก ความจริงแล้วตอนที่เฉินเฟิงกำลังพูดประโยคว่าเขาไม่ยิงตอนนั้นออกมา ความหวังลมลมแล้งแล้งฟางเส้นสุดท้ายต่างมลายหายไปทันที ไม่ใช่เพราะว่าอย่างอื่นเพราะว่าเฉินเฟิงรู้ทั้งรู้ว่าในมือเขามือปืนถืออยู่ แล้วยังหลับตาเอนหลังนอนบนเก้าอี้อย่างสบายอกสบายใจเนี่ยสิ ถ้าเฉินเฟิงไม่ลงมือเขาก็ไม่กล้ายิง วิลล่าตุงกงตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของโรงแรมนอกเมืองด้านตะวันตกของหงเฉียวของเมืองจงไห่ เป็นแบบพิมพ์เขียวที่มีสถาปัตยกรรมจำลองมาจากทางอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี สเปนเอามาผสมกันและเป็นกลุ่มชุมชนของเศรษฐีที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังของเมืองจงไห่ เมื่อหลายปีก่อนราคาของวิลล่าตุงกงทำลายสถิติหลายพันล้าน หลายปีนี้ราคาอสังหาริมทรัพย์ของทั้งประเทศสูงทะยานขึ้น ราคาของวิลล่าตุงก็เหมือนกับจรวดเช่นกัน ทะยานขึ้นอีกเท่าตัว ราคาวิลล่าตุงกงในวันนี้หนึ่งหลังราคาต่ำสุดราคาเริ่มต้น300 ล้าน วู่เหวินโป๋พักอาศัยอยู่ในวิลล่าตุงกง แต่ว่าวิลล่าที่เขาอาศัยอยู่นั้นเขาไม่ได้จ่ายเงิน300 ล้านเพื่อซื้อมันมา เขาใช้เงินไม่ถึง50 ล้านด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีพ่อที่ชื่อว่าหอวู่เหวินเฉิงยิง หอวู่เหวินเฉิงยิงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของเมืองจงไห่ การได้สร้างความสัมพันธ์กับหอวู่เหวินเฉิงยิง ไม่ว่าจะเป็นวิลล่าที่แพงขนาดได้ หอวู่เหวินเฉิงยิงก็สามารถได้ราคาที่ถูกแสนถูก ในเวลานี้ด้านในวิลล่าตุงกงหลังที่ 18 วู่เหวินโปที่กำลังโป๊เปลือยอยู่ กำลังหยิบเงินที่อยู่ตู้หัวเตียงออกมาหลายร้อยใบ โยนลงบนเรือนร่างดาราสาวตัวประกอบที่นอนแผ่อ้าซ่าอยู่บนเตียง เอาเงินไปใส่เสื้อผ้าซะแล้วเรียกรถกลับไป คุณชายโปฉันไม่ต้องการเงิน ดาราสาวตัวประกอบที่กำลังนอนอยู่บนเตียงเอามือปิดหน้าอกอวบอิ่มเอาไว้ ดวงตาหรี่ต่ำตอนมองมาที่วู่เหวินโป พร้อมทั้งพูดอย่างออดอ้อน ไม่เอาเงิน มุมปากวู่เหวินโปกระตุกรอยยิ้มถากถาง งั้นแกจะเอาอะไร หรือว่าแกอยากเป็นผู้หญิงของฉัน ไม่รอให้ดาราตัวประกอบพูดวู่เหวินโปก็ทำหน้านิ่ง แกคิดว่าผู้หญิงไร้ค่าอย่างแกมันคู่ควรไหม ให้เงินหน่อยก็อ้าขารอยังทำตัวว่าตัวเองสูงส่ง วู่เหวินโปมองดาราตัวประกอบอย่างเชิดหน้าดูถูกใส่ พร้อมทั้งพูดอย่างไม่เกรงใจ เอาเงินไปซะจากนั้นก็หายไปต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ค่ะคุณชายโป ดาราตัวประกอบตกใจจนทำตัวไม่ถูกได้แต่ลุกจากเตียงทันที จากนั้นก็หอบเงินที่วู่เหวินโปให้ แล้วรีบใส่เสื้อผ้าเอาเงินยัดใส่กระเป๋าแล้วรีบออกไปจากวิลล่าทันที เหอะ สายตามองดาราตัวประกอบที่หลายตัวไปแล้ว วู่เหวินโปถึงกับส่งเสียงดูถูกอยู่ในลำคอ เมื่อครู่ที่เขาเพิ่งจะนอนกับดาราตัวประกอบ เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับคนข้างนอกแล้ว ไม่รู้ว่ามีหญิงสาวเทพธิดาที่อยู่ในใจไอ้ขี้แพ้ทั้งหลาย เมื่อมาอยู่มือเขาก็แค่คืนละ100,000พร้อมทั้งสิ่งของหรูหราก็หมดฤทธิ์ทั้งนั้น แม้กระทั่งมีหญิงสาวเทพธิดาหลายๆคนขนาดเงิน100,000ยังไม่เอาก็รีบเอาตัวเข้ามาประเคนเกาะเขาถึงที่ แม่สาวเทพธิดาพวกนี้เขาวู่เหวินโปนอนด้วยแล้วยังไม่ถึง100คน ประมาณ80คนเห็นจะได้ แล้วจะใจอ่อนไปง่ายๆแบบนี้เหรอ หลังจากสูดลมหายใจเข้าปอดแล้ววู่เหวินโปก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรศัพท์หาหวังเท่าทันที หวังเท่าทางฝั่งแกจัดการเสร็จหรือยัง คุณชายโปจัดการเสร็จแล้ว ปลายสายหวังเท่ากับหลิวเถียนและลูกน้องสองคนของหวังเท่าออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว หลังจากที่โดนเฉินเฟิงทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ สิ่งแรกที่วู่เหวินโปทำก็คือกลับมาที่วิลล่าตุงกง เพราะว่าที่นี่เขามีหมอส่วนตัวโดยเฉพาะ ส่วนหวังเท่ากับลูกน้องสองคนไม่มีหมอส่วนตัว เลยให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลแทน จัดการเรียบร้อยแล้วจะรีบกลับไปที่วิลล่าตุงกงพี่ชายแกจับไปเวรนั้นได้แล้ว จับตัวได้แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของวู่เหวินโป๋หวังเท่าดีใจเหมือนถูกฉีดมาเลือดไก่เข้าเส้นเช่นนั้น คุณชายโป๋ผมกับเหล่าพี่น้องจะไปเดี๋ยวนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 461 เซอร์ไพรส์ไหมประหลาดใจหรือเปล่า